สวีดัสสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องปองปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู่ผู้สู่คนพี่น้อง
ค่ะ
มื้อนี้มาเว้ามาจากันมาอัปเดตข่าวสารให้กับพี่กับน้องแล้วก็มื้อนี้มีพิเศษเด้อัปเดตคิวงานเดือนตุลาคมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้พี่น้องได้ทราบกัน
จั่งใด ค่ะ
ว่าจังสั่นซะแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามารังเนาะพี่น้องเนาะ ว่ากันว่าบอสโจโพสต์ไว้มีคนแห่เข้าไปคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก
ค่ะ
เรื่องนี้น่าสนใจพี่น้อง บ่เฉพาะ FC แฟนคลับเท่านั้น ศิลปินในวง ถ้าเห็นโพสต์นี่ก็คือต้องอัพเจ้าของขึ้นมาแล้วเด้
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ต้องคิดใหม่แล้ว ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น
ค่ะ
บอสโจได้ออกมาเว้าเรื่องวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์พี่น้องเฮาได้เคยได้ยินแต่สสว่าเด้วิสัยทัศน์ <laughs> วิสัยทัศน์ในการทำงานจังซี่นะ
วิสัยทัศน์ ค่ะ
วงหมอลำก็ต้องมีวิสัยทัศน์พี่น้อง วิสัยทัศน์ก็คือมุมม
ค่ะ
องของตัวบุคคลจังซี่เนาะ แล้ว บอสโจบอกว่าเหตุผลที่อุ๋งอิ๋งเปียงจังดัง
ค่ะ
ดังเร็ว ทั้งที่อายุกันน้อยๆเพราะว่าน้องมีวิสัยทัศน์ในการทำงานที่ดีมีพลังบวกมีความคิดบวก บ่เคยคิดลบกับผู้ใด แม้กระทั่งเจ้าของเจอดราม่าเจอคนมาว่าให้ น้องก็บ่เคยตอบโต้แบบว่า มึงแรงมากกูแรงกลับจังสี่บ่มีพี่น้อง
ก็ยังคิดบวกอยู่
ก็ยังคิดบวกก็ยังคิดว่าเจ้าของบกพร่องหม่องใดบ่เพิ่นคือว่าได้
ค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเฮาสิมาเว้าสำหรับวิสัยทัศน์ของบอสโจที่มีต่อน้องอุ๋งอิ๋งว่าซั่นเถาะพ่อใหญ่อันนี้ก็คือวิสัยทัศน์ของผู้บริหารที่มีต่อบุคลากรในวง
อืม อืม
ว่าเป็นหยังอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจังดังเร็วขนาดนี้
อืม
ก่อนหน้านี้พี่น้องหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นได้ออกมาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวของเพิ่น2ชั่วโมงที่ผ่านมาเป็นหยังอุ๋งอิ๋งจังดังเร็วแล้วก็แฟนๆสาวน้อยจังฮักมากมายอีกส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้อุ๋งอิ๋งมาถึงจุดนี้ด้วยวิสัยทัศน์อายุเท่านี้ ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งมาอยู่สาวน้อยบ่เคยได้ยินและก็บ่เคยเห็นอุ๋งอิ๋งโพสต์คำว่าท้อ
อืม
อยากถอยบ่ไหวบ่อยากสู้ต่อ ในอาชีพในการงานเจ้าของหรือการทำหน้าที่บนเวทีที่ตัวเองยืน และอุ๋งอิ๋งเว้าอย่างชัดเจนให้คำมั่นต่อสาธารณชนพร้อมสู้ไปกับพ่อโจพร้อมสู้ไปกับวงบ่ว่าสิเกิดปัญหาอีหยังขึ้นนี่จึงเห็นให้แฟนๆสาวน้อยได้เล็งเห็นวิสัยทัศน์ความคิดมุมมองของเด็กคนนี้ ละกะเฮ็ดให้เขามีมือนี้ละกะสิปังไปกว่านี้อีกนี่ล่ะคนที่เด่นที่โด่งที่ดังและสมควรสิได้รับความดังความปังให้เบิ่งเอาเพิ่นว่า
อืม อืม
ตอนนั้นเขาเป็นเด็กวัยเพียง16ปีเท่านั้นในวงเล็บคนที่เป็นหัวหน้าคนเพิ่นก็เบิ่งอยู่เด้สิปั้นไผไผสิใจนิ่งใจหนักแน่นและวิสัยทัศน์มุมมองแบบใดหรือไผเหมาะเป็นศิลปินมีเพลงมีซิงเกิลหรือเหมาะแค่เป็นศิลปินร้องเพลงตลาดทั่วไปในวงหรือเหมาะทำงานแบบใดในวง
อืม
ฉะนั้นทุกงานทุกอาชีพทุกสาขาจะบวกลบวิสัยทัศน์สำคัญมากๆ น่ะ บอกกันว่าถ้าวิสัยทัศน์บวกพ่อใหญ่ การทำงานมันก็สิเป็นไปในเชิงบวก คือบอสโจเว้าพี่น้อง สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถ้าผู้ใดที่ติดตามน้องในเฟซบุ๊กส่วนโตเนาะพี่น้องเนาะ ของน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนี่ล่ะ เฮาสิบ่เคยเห็นโพสต์ที่ว่าเป็นไปในเชิงลบ คือจั่งว่าเวลาน้องเจอเรื่องราว เจอดราม่า มีคนเข้ามาว่าให้จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เห็นน้อง เฟซบุ๊กของน้องสิบ่มีการเคลื่อนไหว บ่มีการเคลื่อนไหว บ่มีการโพสต์น้อยใจหรือว่าน้อยอีหยังจั่งซี้แหมพ่อใหญ่ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สิมีก็ตั้งแต่แฟนคลับที่คอยเป็นเกราะคุ้มกันให้กับน้องเท่านั้นพ่อใหญ่
แม่น
แล้วเป็นจั่งใดเบิ่งตัวอย่างคือจั่งงานเมื่อคืนนี่เนาะพ่อใหญ่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่นวนคร บอสโจเพิ่นลงกะคนล้นสังกะสีพ่อใหญ่ อะหยะคือเก่า สิ่งที่อุ๋งอิ๋งเฮาตื่นขึ้นมาพ่อใหญ่ อุ๋งอิ๋งโพสต์ ส่งงานวันนี้ค่ะ เพิ่นว่า ขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทางนวนครทุกคนเด้อจ้า ที่มาให้กำลังใจหล้าในมื้อนี้ มื้อนี้ฝนตก พ่อๆ แม่ๆ ก็ยังมาให้กำลังใจหล้า ขอบพระคุณทุกกำลังใจ ขอบพระคุณที่ฮักแพงหล้ามาตลอดเด้อจ้า หล้าฮักพ่อๆ แม่ๆ ทุกคนเด้อจ้า เนี่ย
ฮักคือกัน ลูกสาวฮักคือกัน
เป็นจั่งใด นี่ล่ะคือคนมีวิสัยทัศน์ในการทำงานในเชิงบวกพ่อใหญ่ แม่นบ่ล่ะ
ผู้ใดอยู่ใกล้ก็อบอุ่น ผู้ใดอยู่ใกล้ก็บ่กดดัน บ่ซีเรียส แม่นบ่ล่ะ แล้วบัดทีนี้ศิลปินในวงก็ต้องยอมรับว่าศิลปินในวงนี่สาวน้อยนี่มีหลาย
ค่ะ
แล้วหลายๆ คนก็ได้เฮ็ดซิงเกิลแรกในชีวิตเอ่ย หลายๆ คนก็เริ่มมีเพลงมีหยังเป็นของเจ้าของ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าสิเพิ่งเข้ามาอยู่กับวงก็จั่งซี้แหม หลายๆ คนมาอยู่โดนแล้วก็บ่ทันได้มีเพลงมีซิงเกิล นี่ล่ะ เพิ่นมีการสอดส่องสอดแนมอยู่เด้ จั่งบอสโจก็สิกับทนายเอ เพิ่นสิเว้าไว้ตลอด เว้าให้ได้ยินเลย
ค่ะ
บุคลากรในวงทุกคน ผู้ใดอยากมีเพลงมีหยังก็ต้องฟ้าวพัฒนาเจ้าของ
แม่นค่ะ
พัฒนาเจ้าของแล้วบ่พอ เวลาโพสต์อะไรให้โพสต์ในเชิงสร้างสรรค์
ค่ะ
อย่าสะเอาเรื่องของเจ้าของที่มันบ่ดีมาผิดกับผู้นั้นผู้นี้มาโพสต์ แล้วมันกระทบกับวงจั่งซี้อย่าเฮ็ดพะนะ
ค่ะ มันทำให้เสียภาพลักษณ์ขององค์กรนำนั่นล่ะส่วนหนึ่ง แล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือภาพลักษณ์ของเจ้าของ แม่นบ่ล่ะ
แม่น
คนที่เขามาเห็นโพสต์บางเทื่อเพิ่นบ่ได้ม่วนบ่ได้ซื่นนำเด้ แม่นบ่ล่ะ มันบ่งบอกให้เห็นถึงว่าคนคนนั้นเป็นคนจิตใจจั่งใดจั่งซี้แม่น
นิสัยจั่งใด ว่าจั่งซี้
นิสัยจั่งใด แล้วสำหรับบอสโจผู้บริหารเนาะพี่น้องเนาะ ความเป็นพ่อเพิ่นบ่ได้เล็งเห็นเฉพาะศิลปินที่เป็นศูนย์หน้าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเท่านั้น บ่ว่าสิเป็นคือจั่งน้องมานะ น้องชูใจ น้องป๋อมแปม น้องอุ๋งอิ๋งจั่งซี้ เพิ่นบ่ได้เล็งเห็นเฉพาะศิลปินที่เป็นนักร้องเท่านั้น ทุกๆ ตำแหน่ง แม่นบ่พ่อใหญ่ คือจั่งน้องเงาะมื้อคืนนี่เป็นจั่งใด น้องเงาะว่ากันว่าสำหรับฤดูกาลนี้น้องเงาะมาสร้างสีสันบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในตำแหน่งเป็นตลกเนาะพ่อใหญ่เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็เล็งเห็น เล็งเห็น เพิ่นก็สิเห็นอีหยังในโตของน้องอยู่นั่นล่ะ คือจั่งว่าถ้าอยากดังเด้อลูก มาอยู่ใกล้ๆพ่อนี่ แล้วก็ให้คำแนะนำน้องเงาะ ต้องปฏิบัติตัวจั่งใด อ่อนน้อมถ่อมตน มืออ่อน อย่าเป็นคน หัดเป็นคนมือแข็งจั่งซี้แหม นี่คือคำแนะนำดีๆ อยากให้ลูกให้เต้านี่ มีความเจริญในสายงานที่เจ้าของเลือกเดินเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น เอ้า
ค่ะ
บัดทีนี้มาแจ้งคิวการคิวงานของสาวน้อยเพชรแพง
จั่งใด
ให้พ่อแม่เอฟซีได้ทราบกันเพราะว่าเมื่อวานนี้ข้อมูลยังบ่แน่นปานใด
ค่ะ
มาบอกแล้ว ได้บอกแค่สองงานเมื่อวานนี้ วันที่
ค่ะ
11 กับ 12 ที่ว่ามีเอฟซีแฟนคลับถามมาว่าศรีสะเกษสิมีมื้อใดนอ สาวน้อยสิไปให้กำลังใจ
ค่ะ
พ่อใหญ่ผานก็ได้ตอบไปแล้วล่ะ แต่ว่าก็บ่ผิดดอก แต่ว่ามันหังบ่ละเอียด
บ่ครบ
แม่น ก็เลยมื้อนี้ก็เลยสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังสำหรับผู้ที่อยู่ใกล้เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 1 ตุลาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังเป็นคิวการคิวงานอยู่ทางปราจีนพี่น้อง ปราจีน งานนี้ว่ากันว่าสอดแจ้ง แม่น
มื้อแลงนี่
อยู่อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนเด้อพี่น้องเด้อ สอดแจ้งว่าซั่นว่า วันที่ 2 ข้างหมอชิต 2 จตุจักร ป๋าช่วยพาม่วนคือเก่า วันที่ 3 ลานป๋าเกื้อ พัทยา 3 พี่น้อง บางละมุง ชลบุรี กำนันแกะ วันที่ 4 ข้างสถานี บขส. ใหม่ จังหวัดระยอง ก็เป็นของกำนันแกะคือเก่า
ค่ะ
แล้ววันที่ 5 ข้างวัดโพธิ์แจ้พี่น้อง ถนนเอกมัยบางบอน แล้ววันที่ 6 โค้งคาวาซากิ จังหวัดระยอง ก็เป็นของกำนันแกะคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 7 สนามเครือสหพัฒน์ประตู 7 อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี วันที่ 8 ตลาดสมาร์ทแลนด์ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง กำนันแกะ พี่น้อง วันที่ 9 ลานเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ บางแค กทม. ก็เป็นของกำนันแกะ วันที่ 10 บัดที่นี่ เดินทาง คันว่าเดินทางปุ๊บนี่แสดงว่า มื้อต่อมาสิบ่แม่นงานอยู่ใกล้กันแล้วเด้บัดนี้
ค่ะ
สิเป็นงานคนละโซนเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 10 นี่เดินทางพี่น้อง พักผ่อน เดินทางแล้วก็พักผ่อน วันที่ 11 บัดที่นี่ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ มาแล้ว ศรีสะเกษมาอีสานแล้ว
ค่ะ
วันที่ 12 เนาะพี่น้องเนาะ อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ
อ๋อ 11 12 อยู่ศรีสะเกษทั้งสองมื้อ
แม่น แล้ววันที่ 13 รอยืนยันสถานที่ ว่าซั่นว่า
ค่ะ
วันที่ 14 บ้านสามพร้าวพี่น้อง จังหวัดอุดรธานี ของเฮียต๋อม วันที่ 15 บ้านหนองกอย อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น วันที่ 16 บ้านหนองไห้ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น วันที่ 17 บ้านโคกศรี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น วันที่ 18 สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติเด้อพี่น้องเด้อ ทางหนองคาย วันที่ 19 เดินทาง แล้วก็ 20 ก็เป็นงานป๋าช่วย รอสถานที่ยืนยันอีกทีหนึ่ง วันที่ 21 ตลาดฉลองกรุง ซอย 29 พี่น้องลาดกระบัง กทม. เนี่ย พอแต่ว่าเดินทางปึ๊บกลับแล้ว กลับไป กทม. อีกคือเก่าพี่น้อง แล้วก็สนามกี ไอ แอลกี ปลวกแดง แต่ว่าในนี่เขียนว่า GL บ่น่าสิแม่น น่าสิแม่น LG ปกติแล้ว สนาม LG ปลวกแดงระยองเด้อพี่น้องเด้อ ป๋าช่วยพาม่วน 23 เดินทางมาทางบ้านหนองสองห้องพี่น้อง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ 25 สนามกีฬาท่าควาย รัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ วันที่ 26 เทศกาลอำเภอปางกู่ อำเภอปางกู่ จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง เอาส่ำนี้ซะก่อน หลังจากหั้นก็สิมีศรีสะเกษยาวๆ เลยพี่น้อง
ถือว่าเป็นคิวงานที่แน่นตลอดทั้งเดือนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
ยกเว้นวันที่เดินทางนั่นแหละพี่น้อง จะบ่มีคิวงาน ซึ่งสำหรับบอสโจและก็น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่น ฤดูกาลนี้พ่อใหญ่รับเป็นศิลปินรับเชิญนำจั่งซี้แหม นอกจากไปกับวงใหญ่พร้อม แต่ว่าเพิ่นก็ต้องเบิ่งสถานที่เบิ่งเวลานำเนาะ ค่ะ
สำหรับผู้ใดที่มีการมีงานอยากจ้างวงใหญ่สำหรับฤดูกาลนี้คือสิเต็มแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ลูกสาวนี่ ผู้ใดสิจ้างสาวน้อยเพชรแพง ฟ้าวจ้างเด้อพี่น้อง ตอนนี้ว่ากันว่าค่าตัวน้องอุ๋งอิ๋งไปไกลแล้วเด้
ไปไกลแล้ว
เออ สำหรับสิเป็นรีวิวสินค้า พรีเซนเตอร์ รีบติดต่อกันเข้ามา ว่าจั่งซั่นซะ เพราะว่าหยัง รีวิวสินค้าตัวใดว่ากันว่ายอดขายถล่มทลาย เอฟซีสาวน้อย ซื้อซื่อๆ กันจนว่าเหลือแหล่เนาะ เอาจั่งซั่นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาจากพี่น้องไปก่อน แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ